มีหลายคนถามนะครับว่าที่บ้าน นับถือศาสนาไหนครับผมว่าผมนับถือศาสนาพุทธ แต่ว่าการ บูชาต่างๆเนี่ยผมก็อิงมาทางฮินดูด้วยนะครับทางพราหมณ์ เพราะผมก็ นับถือในองค์เทพด้วยนะครับ ไร้สาระสำหรับคนที่ ไม่นับถือ แต่มันมีคุณค่าทางจิตใจสำหรับคนที่เทิดทูนบูชานะครับ นี่คือ หิ้งบรรพบุรุษนะครับหิ้งของบรรพบุรุษของภรรยานะครับ และของผมด้วย นะครับ ส่วนการบูชาพระผมจะสวดมนต์ทุกวันพระนะครับทุกวันพระหาก ไม่มีเหตุ ร้ายแรงสิ่งไหนหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายหรือว่ามีธุรกิจ ที่รัดตัวผมก็จะ สวดมนต์กับภรรยาทุกวันพระนะครับ นี่ครับหิ้งพระผมใช้พระแบบนี้นะครับ ส่วน หิ้งบรรพบุรุษคนใต้บ้านเราเรียกว่าหิ้งตายายนะครับ เป็นตายาย ลิมนทับใหญ่นะครับ ที่เขาเรียกว่าลิมน บรรพบุรุษของภรรยานะครับ นั่นคือเขาควายที่เขาใช้เป่าเวลา เรียกคนนะครับ ส่วนนี้ พระขันนะครับ พระขัน นะครับเก่ามากของปัตตานีนะครับ ทรงปัตตานีนะครับ เด็กๆไม่รู้คุณค่านะครับเอาไป ตั้งเพ่นพ่านผมเก็บมาไว้นะครับ ส่วนองค์พ่อเวสสุวรรณเนี่ยครับก็เอามาบูชากับเสด็จพ่อร.5เสด็จเตี่ยนะครับ เครื่องรางของขลังผม นี่ครับคือผมจะใช้รูปของแม่นะครับแม่ยังมีชีวิตอยู่นะครับ ส่วนพ่อก็ จากโลกนี้ไปแล้วนะครับ พ่อแล้วก็แม่นะครับ ก็มีพระประจำวันเกิดนะครับ พระประจำวันเกิดของผมก็ ถวายเนตรนะครับปางถวายเนตร แค่นี้นะครับนี่คือ สิ่งที่ เพื่อนๆบางคน ยังถามว่าผมศาสนาไหนครับเพราะว่า ผมศาสนาพุทธนะครับแต่ว่าการปฏิบัติตัวของผมก็ กึ่งพราหมณ์กึ่งพุทธนะครับ มีการไหว้บรรพบุรุษทุกๆเดือน6นะครับ ทั้งของภรรยาและของผมนะครับ นี่แค่นี้ครับแต่ว่า ต้องสวดมนต์ทุกวันพระนะครับ ทุกวันพระ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้บรรพบุรุษหรือเจ้ากรรมนายเวรนะครับ ใครปฏิบัติได้ก็ปฏิบัติได้นะครับไม่ ได้ห้ามนะครับ